ครับคลิปนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องคาบิวที่ใช้กันมากที่สุดในตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรจีนหรือว่าเครื่องรุ่นหลังๆเนี่ยเป็นรุ่นใหญ่เนาะ จะเน้นกันรุ่นใหญ่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ มันจะแตกต่างกับคาบิวรุ่นก่อนเนาะ รุ่นนี้ส่วนมากมันก็ไม่ต้องมีตัวกดน้ำมันแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแล้ว มันจะมีไอ้ทางเดินอากาศคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวทางเดินอากาศตัวนี้ มันก็ต่อตรงจากในห้องเครื่องนะครับ จากในห้องเครื่อง สมมุติว่าเวลาที่เรา ดึงสตาร์ทเนาะ มันมีแรงดูดคือตอนที่ลูกสูบเลื่อนขึ้น ก็มีแรงดูด แรงดูดก็จะต่อสายเป็นสายนะครับ เป็นสายสีดำนะขึ้นมา มีแรงดูดปุ๊บ มันก็จะดูดผ้าปั๊มนะตัวนี้นะครับ มันมันต่างกันกับรุ่นก่อนเนาะ รุ่นก่อนหรือว่ารุ่นเนี่ยทั่วไป ต่อตรงจากในห้องแข้งเนาะ มันก็มีท่อต่อผ่าน ไอ้ทางเดินท่อไอดีนะ ดูดขึ้นมาดูดเพื่อดูด ดูดผ้าปั๊มเนาะ แต่ตัวนี้มันก็จะแน่นอนกว่าง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับ คือสำคัญตอนประกอบเราก็ไม่ต้อง พะวงถึงท่อว่ามันจะมีปัญหาเนาะ เรามาดูตรงจากนี้เลยประกอบเราก็ไม่ต้องพะวงถึงรูตัวนี้นะครับ คือสำคัญก็แค่ไม่ให้อากาศรั่วเข้าหน้าแปลนนี้ได้ก็คือจบนะครับ แต่ตอนนี้มันก็จะมีข้อห้ามอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เวลาล้างคาบิวนะครับจะรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็ช่าง ห้ามเด็ดขาดห้ามเอาลมเป่าเข้าที่นี่นะครับ เนี่ยถ้าเอาลมเป่าเข้านี่นี่ก็ มีโอกาส สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ถ้าสมมติลมเป่านี่นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่า ตัวในตัวนี้นะครับ มันจะจะมีแผ่นวาล์วปั๊มนะครับ แผ่นวาล์วปั๊มตัวนี้ ถ้าสมมติว่าลมลมแรงเป่าเข้านี่นะ ถ้าลมแรงนะครับ ก็ทำให้แผ่นนี้ขาดนะครับ ถ้าแผ่นนี้ขาดก็คือน้ำมันท่วมเลยนะครับ สมมติเครื่องดีๆอยู่นะครับ เครื่องดีๆอยู่ติดดีอยู่นะ แค่เราลมนี่เป่านะ เป่าแรงเนี่ย ท้าให้เลยครับ สตาร์ทปุ๊บน้ำมันท่วมทันทีเลย ได้ยินเสียงติดทีเดียวนะครับ ถ้าเปิดดูหัวเทียนแล้วน้ำมันท่วมทันที คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเจอมาหลายครั้งนะครับ สำหรับหลักการต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันกับคาบิวรุ่นก่อนๆเนาะ แต่ว่าตัวนี้มัน มันตัวโชคเนี่ยมันมาเทียบกับรุ่นก่อนที่ว่าไอ้รุ่น สามพันแปดร้อย รุ่นเล็กพวกนั้นอ่ะมันมันก็ต่างกันที่นี่ เพราะตอนนี้เวลาเราโชคนะครับ มันมันมีล็อกของมันเนาะ มันมีล็อกของมันมันมันไม่เกี่ยวกันละ ถ้าเป็นรุ่นอย่าง สามพันแปดร้อย อะไรพวกนั้นมันจะมีล็อกดึงเนาะ อันนี้ เราดึงชกปุ๊บมันจะมากดคันเร่ง แต่ตัวนี้มันอิสระนะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่เกี่ยวข้องกันละ มันก็มีตัวดึงต่างหากเนาะ แต่ว่า ตัวนี้สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เวลาเรา นะเรา ล้างปรับตั้งอะไรหรือเราลื้อหมดเนี่ย ทั้งสองตัวเนี่ยจะจะกำหนดว่าประมาณสองรอบนะครับนี่ มันก็ต่างกับทั่วไปหน่อยเนาะเราขันเข้าจนสุดเนาะระคายออกสองรอบเหมือนกันทั้งสองตัว แล้วเวลามันติดแล้วถ้าสมมติถ้ามันติดแล้วนะ่ะเราก็ค่อย ค่อยๆอัดเข้าทีละหน่อยละหน่อยเนาะอย่างเนี้ยอันนี้ตัว L นะครับ ถ้าเครื่องติดแล้วเราก็อัดเข้าทีละหน่อยละหน่อย จนมันเริ่มวูบแล้วค่อยค่อยเผื่อออกไปคือตอนนี้ระยะมันก็แล้วแต่ว่า แต่ละเครื่องนะครับมันมันจะไม่เท่ากันนะพวกนี้แต่ละเครื่องมันจะไม่เท่ากัน มันอาศัยองค์ประกอบ ตัวนี้ด้วยนะครับที่มันไม่เท่ากันนะครับ อาศัยองค์ประกอบคือตัวเข็มยกด้วย นะเข็มที่มันยก กับ ตัวป้อนน้ำมันเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ขึ้นกับความสมบูรณ์ของเครื่องอีกนะครับมันแต่ละเครื่องมันก็ ความสมบูรณ์มันก็ต่างกันเพราะว่าเครื่องที่มันแน่นดีๆน่ะกำลังอัดดีๆเนี่ยมันก็ดูดได้แรงเนาะดูดดูดได้เร็วได้แรงกว่า แล้วก็มีผลกับการปรับตั้งนะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ให้ดูนะครับว่าที่ว่า ผมเคยมีนะเคยมีหลายครั้งนะครับที่ว่าเขา เอามาให้นะเอามาให้ดูว่าเครื่องมันสตาร์ทไม่ติดทั้งที่เครื่องใหม่เลยนะครับเครื่องใหม่เลย ก็เจอปัญหาก็ติดปุ๊บ ได้ยินเสียงนะติดปุ๊บน้ำมัน ก็ดับเลยนะครับดับแล้วก็น้ำมันท่วมตลอด เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ นี่ครับ เนี่ยเวลา เวลาสมมติอารมณ์แรงเป่านะตัวนี้ครับ ตัวนี้ทะลุเลยนะครับเจอเจอมาหลายเลยเครื่องแล้วนะครับ ต่อสายนะสายเข้ามานี่เนาะมานี่แล้วก็มาผ่านเนี่ยผ่าน วาล์วปั๊มนี่เนาะ มานี่มานี่เสร็จแล้วก็ เข้ามาลงไปที่ นี่นะครับ เนี่ยจะมีกองกันเนี่ยเนาะจากกองก็จะทะลุไปหา เข็มน้ำมันนะครับ เข็มน้ำมันก็จะโดนผ้าปั๊ม ผ้าปั๊มมันก็จะดูด ทำให้ ไอ้น้ำมันไปได้เป็นระยะเนาะไม่ให้มันไปเกินพิกัดเนาะ เราดูลักษณะนี้ก่อนนะครับเราถ้าทำความเข้าใจว่าทุกครั้งที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นเนาะมีแรงดูด อากาศก็มีแรงดูดตัวนี้นะครับมันก็จะไปดูดทำให้ ผ้าปั๊มนี้เด้งนะครับผ้าปั๊มเด้งมันก็ทำให้ ไอ้เข็มน้ำมันเปิดเนาะ แต่ว่าว่าเวลาสมมุติว่าเรา เอาไปลมไปเป่าเนาะทำให้ตัวนี้มันขาดนะครับ ตัวนี้มันขาดซึ่งมันจะกันไว้น้ำมันมันจะไม่มามันจะไม่ออกมาเนี่ยครับ น้ำมันมันก็จะ เนี่ยจะเข้าไปได้มากนะครับเพราะว่าอากาศตัวนี้มันทะลุเนาะ มันก็ดูดดูดผ่าน นะผ่านตัว ไอ้ท่อข้างในเนี่ยก็ทำให้น้ำมัน ท่วมมาเลยนะครับน้ำมันจะท่วมเลย เพราะว่า แผ่นวาล์วปั๊มนี่มันก็กั้นไว้นะครับ กั้นไม่ให้ไม่ให้อันนี้ทะลุหากันนะครับ ตัวนี้ ท่อดูดอากาศเนาะ มันก็มาดูดข้างนอกดูดข้างนอกตัวนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือเนี่ยห้ามมันลมเป่านี้เป่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับคือระบบเวลาเราซ่อมเราก็ดูให้ลิ้นสองตัวเนี่ยให้มันปิดสนิทดีเนาะแค่นั้น เพราะนั้นก็เราก็เป่าได้เป่าให้มันสะอาดเนาะไม่ให้สกปรก เราดูก็ดูแค่เนี้ยเอาแผ่นมาใส่ก็ดูแผ่นลิ้นสองตัวปิดสนิท อ่านี่ไม่รั่ว แล้วก็ดูกองด้วย กองปกติเราก็ใส่ได้เลยมันก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนั้น นะครับมันจะเป็นคาบิวรุ่นใหญ่เนาะ ห้าพันสองร้อย ห้าพันแปดร้อย หรือใหญ่กว่าพวกนั้น วารูมันก็จะใหญ่เนาะเราดู อย่างบางทีเราจะดัดแปลงเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า อันนี้มันจะง่ายนะครับเพียงแต่ ทำให้มัน นี่ครับหน้าแปลนเนาะ ดูหน้าแปลน รูนี่เราไม่ต้องสนละเนี่ยเราปิดรูไปเลยคือไม่ให้มันรั่วนี่ก็ให้มันยึดดีก็ใช้ได้ แต่สำคัญก็หาตำแหน่งจุดเร่งนะครับ หาตำแหน่งเร่งให้มันตรงกัน ขอให้มันยึดได้แล้วตำแหน่งเร่งมันใส่ได้ โชคมันก็ไม่ยากครับโชคก็คือ ทำสายดึงไว้เนาะ อันนี้มันก็ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับที่ว่ามันมีท่อนี่นะครับท่อดูดอากาศที่ต่อตรงจากห้องเครื่องนะ หรือไม่มีเราเจาะเพิ่มก็ได้ แต่ของมันมันจะมีมาให้นะที่ว่ารุ่นส่วนมากนะ มันก็จะมีต่อท่อมาให้ให้เราต่อสำหรับท่อดูดอากาศเนาะ ส่วนรุ่นที่มันมีตัวกดลูกยางกดเราปิดรูไว้ก็ได้ ปิดไปเลยปิดตัวลูกยางกดเลยเราก็ สามารถนำมาดัดแปลงใส่กันได้ขอให้มันยึดได้นะครับ